สบายดีสวัสดีทุกคนสำหรับตอนนี้ศูนย์กาอยู่ที่ สถานีสุขุมวิทนะ BTS โอ้ MRT สุขุมวิทซึ่งศูนย์ เจริญขึ้นไปตรง BTS นะทุกคนก็เลยมาอัปเดตภาพบรรยากาศ ช่วง High Season นะเมืองไทยตรงนี้ก็จะเป็นจุดเชื่อมต่อระหว่าง MRT กับBTS นะส่วนใหญ่ก็ นักท่องเที่ยวก็ประมาณ 50% นะทุกคนนะที่เขาแบบ มาเดินทางใช้บริการกับรถไฟฟ้าใต้ดิน MRT แล้วก็ BTS นะเพราะว่าตรงนี้มันเป็นจุดเชื่อมต่อกันทุกคนก็ จะมีแบบการสัญจรแบบหนาแน่นนะ แบบนี้ นักท่องเที่ยวก็ประมาณ 50% ทุกคนนะ คนก็เยอะอยู่คนไทยเองก็ประมาณ 50% เหมือนกัน ส่วนก็เจริญขึ้นตรงบันได ธรรมดานะ ง่ายกว่า แต่ก็เหนื่อยกว่า ส่วนก็จะขึ้นไปอัปเดตภาพบรรยากาศตรง จุดเชื่อมต่อนะ BTS กับ MRT จุดนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่นะคนมาใช้บริการกันเยอะมาก เพราะว่า รถไฟฟ้าใต้ดิน MRT กับรถไฟฟ้า BTS นี่คือสายหลักของ กรุงเทพมหานครนะ เป็นขนส่งมวลชนทางรางที่แบบคนนิยมใช้มากที่สุด คนเยอะมาก
我想都不敢想，妈呀！我有些人都是这样，我还在干嘛呢？人家还在玩泥沙呢，然后人家理解分的。
No. ถ้าให้เร็วที่สุดก็คือ ขึ้นบันไดธรรมดาและคนจะเร็วสุดนะ แต่ก็จะเหนื่อยหน่อยนิดนึง
那里面都是
แต่ก็รีตรงนี้ คนเยอะเขาทำบันไดเลื่อนนะ
遇到的那些人
ขึ้นตรงสองตัวเลย
就是做见证就感觉他们没有那么友善，而且他们就带来很多交易方面。
ขึ้นไปข้างบนนี้ก็จะเป็นระดับพื้นดินนะทุกคนแล้วก็เราก็จะขึ้นไปอีกบันไดหนึ่งนะบันไดเลื่อนตัวนี้ก็จะเป็นระดับถนนเป็นระดับพื้นดิน ซึ่งจุดเชื่อมต่อนี้ก็เป็นจุดอีกจุดหนึ่งนะที่แบบคนมาใช้บริการเยอะตามที่FC เห็นเลยนะทุกคน ก็ นักท่องเที่ยวประมาณ 50% ช่วงนี้ก็เป็น high season ด้วยทุกคนนะก็ เราก็จะ เดินไปเดินมาเราก็จะเห็นนักท่องเที่ยวได้เยอะช่วงนี้ตาม สถานที่ต่างๆของกรุงเทพมหานครนะ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดเชื่อมต่อกับ BTS อโศกนะเห็นทุกคนก็จะเห็น ผู้คนมายืนต่อคิว ซื้อตั๋วโดยสารนะทุกคนนะเพื่อจะเดินทางไปสถานที่ต่างๆของ กรุงเทพมหานครนะก็คือตรงนี้ก็เป็น BTS แล้วเขาขึ้นมาชั้น BTS ก็เราจะเห็นนะตรงอโศกนี่ก็คือ นักท่องเที่ยวจะเยอะมากทุกคนนะต่างชาติเข้ามาเที่ยวเมืองไทยกันเยอะมากๆนี่ วิว บรรยากาศของอโศกนะ ข้างล่างก็จะเป็น MRT ของสุขุมวิททุกคนนะเป็นจุดเชื่อมต่อกันก็เลยจะมีคนมาใช้บริการกันอย่างล้นหลามเลยทุกคนนะช่วงเวลา วันหยุดนะทุกคนก็วันประมาณวันเสาร์อาทิตย์นี่ก็คือแบบเยอะเลยแหละทุกคนจะเห็นนักท่องเที่ยวมาเยอะนะก็คือ นักท่องเที่ยวเขาก็จะมาเยอะทุกวันนะทุกคนแต่ ถ้าแบบพิเศษหน่อยนะจะเห็นแบบนักท่องเที่ยวเยอะนะคือมาวันเสาร์อาทิตย์นะ แต่ถ้าเป็นตอนเย็นก็จะเป็นแบบตอนเลิกงานนะก็จะมีแบบคนไทยเขาจะเลิกงานแล้วก็จะกลับบ้านกันทางรถไฟฟ้าก็เยอะเหมือนกันทุกคนจุดนี้นะแบบแทบเลยไม่ได้เลยแหละนี่ อันนี้ก็จะเป็นวันเสาร์ทุกคนแล้วก็ เป็นวันอีกวันหนึ่ง ที่มีนักท่องเที่ยว มาเที่ยวเยอะนะไม่ว่าจะเป็นฝั่งยุโรปแล้วก็ ฝั่งเอเชียเองคนจีนคนญี่ปุ่นคนเกาหลีก็เห็นเยอะอยู่นะทุกคนนะ แบบนี้ ตรงนั้นก็จะเป็นห้างเทอร์มินอล21นะทุกคนเข้าไปก็สามารถเข้าไป ทานอาหารได้เป็นห้างหนึ่งที่แบบโด่งดังเลยทุกคนคือนักท่องเที่ยวเข้าไปทานอาหารเยอะมากตรงศูนย์อาหารนะเพราะว่าอาหารราคาไม่แพงด้วยทุกคน เดี๋ยวเสือนพาทุกคนเดินรอบๆแถวนี้นะ ถ้าเราเดินตามสกายวอล์กนี่ก็คือ จะเห็นแต่นักท่องเที่ยวทุกคนส่วนใหญ่นะ เดี๋ยวเรามาดูวิว ย่านอโศกกันสักนิดสักหน่อยนะทุกคนนะเรามาดูตอนรถออก ติดไฟจราจรตรงนี้นะคือ สวยงาม นี่ ตรงนี้นะ บางทีต่างชาติเขาก็มาแล้วก็เรามาถ่ายรูปด้วยตรงนี้นะตรงที่ แยกอโศก ที่ตัดกับถนนสุขุมวิทแล้วก็ถนน รัชดาภิเษก ทุกคนสวยงามแห้งเจริญแห้งย่านอโศกนะ เดี๋ยวเลยมาดูผังนี้ผังนี้ก็จะเป็นถนน รัชดาภิเษกนะทุกคนก็ตอนนี้รถกำลังออกเลยกำลังออก จากสัญญาณไฟ ยาวเป็นกิโลเลยทุกคนเวลามันติดนะ เดี๋ยวเราเดินขึ้นไป ตรงสถานี BTS กันต่อ วันนี้ศูนย์จะพาทุกคนขึ้นรถไฟฟ้า BTS นะทุกคนเราไปดูกันว่าผู้คนข้างใน ข้างบนนะเขาจะ มาใช้บริการเยอะไหมนะ นักท่องเที่ยวเขาจะขึ้นไปผังในเยอะที่สุด ศูนย์ก็จะไปผัง คูคตนะทุกคนไปทางคูคตนะแต่ไปไม่ถึงคูคตหรอก ทุกคนตอนนี้ก็ขึ้นมาข้างบนแล้ว เดี๋ยวศูนย์พาเดินชมสักนิดสักหน่อยนะ เห็นไหมทุกคน ก็จะต่างชาติเราก็จะเห็นเป็นแบบทั่วไปเลยนะคือช่วงนี้เป็นไฮซีซั่นก็จะเห็น ชาวต่างชาติอยู่ในกรุงเทพมหานครนี่คือแบบเราสามารถเห็นเขาได้ ทุกจุดเลยนะ เพราะว่าเขามาเที่ยวกันเยอะช่วงไฮซีซั่นในกรุงเทพมหานคร คือ การท่องเที่ยวเมืองไทยก็ถือว่า ทั่วโลกยอมรับนะแบบต้องการอยากจะมาเที่ยว ตอนนี้รถไฟฟ้าก็กำลังจะมาถึงสถานีแล้วทุกคน นะ ส่วนใหญ่นักท่องเที่ยวเขาจะเดินทางเข้าไปยังในเมืองนะตรงนี้ก็ในเมืองนี่แหละแต่ว่าจะเดินทางเข้าไปตรงแบบผังสยามอย่างนั้นนะทุกคนนะ ก็จะเดินทางส่วนใหญ่เขาจะเดินทางไปทางสยามแล้วก็น่าจะไปเชื่อมต่อกับBTS สายสีลมนะเพราะว่าตอนนั้นมันก็จะเขาจะไปแบบไปเที่ยวจุดที่แบบสถานที่ยอดฮิตนะก็คือไอคอนสยามเอเชียทีคแต่แถวนั้นทุกคนคือแบบไปล่องเรือแม่น้ำเจ้าพระยานะ ก็จะไปตรงนั้นหมดทุกคนนะจะไปสายสีลมหมดถ้าใครจะ เดินทาง ไปด้วยรถไฟนะก็ต้องไปลงที่สะพานตากสินมหาราชแล้วก็นั่ง เรือต่อนะนั่งเรือก็แบบชมวิว ตอนนี้รถไฟก็มาแล้วทุกคน นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติก็ เอาจริงนะคืออยู่ในนี้น่าจะเยอะกว่าคนไทยอยู่ในตรง ชานชาลาที่จะขึ้นรถไฟนะคือน่าจะเยอะกว่าคนไทยนะ โอ้โห คนเต็มขบวนเลย เห็นไหมทุกคนนะคนออกมาจากข้างในขบวนก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นต่างชาตินะซะส่วนใหญ่ คนเยอะมาก ทุกคนตอนนี้ศูนย์ก็ มาถึงสีลมแล้วทุกคนนะตรงนี้นะศูนย์ตรง พาทุกคนมาชมตรงสีลม ตรงนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งนะที่เชื่อมต่อกับห้างหลายห้างเลยทุกคน ไม่ว่าจะเป็นเซ็นทรัลเวิลด์นะ พวกบิ๊กซีราชดำริแถวนั้นทุกคน ก็เยอะเหมือนกัน วันนี้เราจะเน้นนักท่องเที่ยวเป็นหลักนะทุกคนพาทุกคนมาชมนักท่องเที่ยว โอ้โหเยอะจริงๆทุกคนนะตรงสีลม เพราะว่าจุดนี้ถ้าเราจะมาเซ็นทรัลเวิลด์เราต้องลงสีลมนะจะใกล้ที่สุดแหละ ใกล้กว่าสยามนะถ้าลงสยามมันจะไกลกว่านิดนึง จะเห็นว่าคนจะออกประตูฝั่งนี้เยอะทุกคนประตูฝั่งประตู1กับประตู6นะ แล้วก็ประตู2ประตู6อยู่ฝั่งนี้ ประตู1แล้วก็2 6ถ้าใครจะไปเซ็นทรัลก็ออกประตู ดูก่อน ไปเขียนบอกอยู่เซ็นทรัลเวิลด์ประตู6นะทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็นสกายวอล์กหรือว่า R Walk ทุกคน เดินจาก BTS สีลมนะ ถ้าเรายังมาเดินอยู่ตรงนี้ก็จะเห็นคนต่างชาติเยอะมากทุกคนนะเพราะว่าแถวนี้มันก็จะเป็นห้างแบบ ห้างหรูและห้างใหญ่ต่างชาติก็ชอบมาเดินกันนะมาเดินช้อปปิ้ง ทุกคนตรงนี้ก็เข้าสู่ R Walk ทุกคนนะทางเดินลอยฟ้า ตรงนี้ก็ จะเป็นศูนย์การค้าเป็นโรงแรมนะทุกคนนะ คือจุดนี้คือบอกเลยว่า perfect สุดๆสำหรับชาวต่างชาตินะที่เขาแบบมาเที่ยวไทยแล้วก็ มาพักอาศัยอยู่จุดแถวนี้นะเยอะมากๆเลย ตรงนี้ก็จะเป็น ทางเดินลอยฟ้าที่สวยมากทุกคนนะ จะเห็นได้ว่านักท่องเที่ยวนี่คือ เกินครึ่ง ที่เขามาเดิน อยู่จุดนี้กัน ตรงนี้เราก็จะสามารถเดินเชื่อมไปตรง วิกซีราชดำริได้ทุกคนนะ โซนนี้เขาก็จะมีการตกแต่งตรง ทางเดินลอยฟ้าแบบนี้ทุกคน นี่ทุกคนตรงนี้ก็จะเป็น จุด ศาลท้าวมหาพรหมเอราวัณนะทุกคนตรงนี้ก็นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติก็จะชอบมากันเยอะมากๆทุกคนนะคือ เกิน 70% ทุกคนนะ ส่วนใหญ่ต่างชาติทั้งนั้นเลย ตรงนี้นะศาลท้าวมหาพรหมเอราวัณ จุดนี้ก็เป็นจุดหนึ่งนะทุกคน นะคือเป็นจุด ที่ชาวต่างชาติที่เข้ามาเที่ยวเมืองไทยเขาก็จะชอบ นะทุกคนชอบมาเลยสายบูนะ คือไม่พลาดแน่นอน ตรงที่ศาลท้าวมหาพรหมเอราวัณสถานที่ศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของกรุงเทพมหานครนะ เอาล่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้ศูนย์ก็พาทุกคนมาอัปเดตภาพบรรยากาศมาดูนักท่องเที่ยวนะทุกคนที่เข้ามาเที่ยวเมืองไทยนะศูนย์ก็ติดตามตลอดเลยทุกคนนะเกี่ยวกับเมืองไทยการท่องเที่ยวนะว่าจุดไหน สวยๆงามๆแล้วก็จุดไหนที่ชาวต่างชาติเขาแบบไปเยอะที่สุดนะก็เลยแบบ สนใจในเรื่องนี้ทุกคนนะเป็นยังไงก็อย่าลืมกดไลค์นะทุกคนให้คลิปของหมอศูนย์ด้วยสำหรับคลิปนี้ก็สบายดีสวัสดีครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ